มื่อกูแกล้งงอนมัน555
นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แกมึงอย่ากระโดดอย่างนี้
แอม
ดูดิจะตายแล้วน่ะ เหี้ย
โอ้ฉันต้องการกล่องยา อดทนไว้
อดทนนิดนึง
อดทน
เอา
เอา
ไอ้แฮมโอ้ยยังจะตายแล้วเนี่ย
ขยัน ขยันขยันล้มจัง
เฮ้ยพันยาอ่อนกันมึงตามไป
ยาก็ไม่มีด้วย
มึงฟังกูเอา แล้วกูก็ตายคนเดียวอ่ะ โอ้
ว่าเลย
ล้มเก่งเกิน
โคตรเก่ง
นั่นไงเสียหล่อเสียเลือดเลย
บอกให้ตามมาไอ้เหี้ย ตามไป ไอ้ใหญ่มึงกี้ดิใหญ่
โทษครับโทษครับ
เอองั้นแหละงั้นแหละงั้นแหละ
เดี๋ยวก่อนว้าว
ตากี้ด้วย มัน เหี้ย
เอายำ
เอา
เว้ย
เฮ้ย
อ้าว
นี่มันตัวได้อ่ะ
อ้า
ไปตามไป
ฉันต้องการกล่องยา
ฉันไม่มีแล้ว
โอ้จะเอาอะไรตอนนี้บอกให้ตามมาเอา เดี๋ยวมันก็ฆ่า
ดูแล้วเฮียไม่
ไอ้
เฮ้ย
เอาไม้แซง
เล็กดูหน้าสิ
อะไรนะ
ดูหน้าเอาสิ
ทำไมเหรอ
เล็กดูมันหัว
แต่เล่น
เฮ้ยอะไรติดคอวะกูถามจริงเถอะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ต้ามึงก็ตามมาดิ
การกล่องยา
ไอ้ใหญ่ตามมาดิเอา
เอา
เอา
บอกให้ตามแม่ง
ไม่ตามมาเออ
นี่กูตายแล้วน่ะ
อะ